เมตตาและกรุณา เปลี่ยนใจ เปลี่ยนชีวิต ชีวิตคนเราเต็มไปด้วยความผูกพันและความรับผิดชอบ บางครั้งหนี้สินไม่ใช่เพียงเรื่องการเงิน แต่ยังเป็นความกังวล ความทุกข์ใจ และความเครียดที่สะสมอยู่ภายใน เมื่อใจเราเต็มไปด้วยความโกรธ ความอิจฉา หรือความห่วงกังวล สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนเป็นหนี้ที่หนักอึ้ง ไม่ว่าชีวิตจะดีหรือไม่ดี หนี้ใจเหล่านี้ก็ยังคงตามเราไปทุกหนทุกแห่ง ธรรมะบทนี้สอนให้เราเข้าใจว่าการมีใจเมตตาและกรุณา ไม่เพียงช่วยให้เราปลดหนี้ใจที่แบกไว้ แต่ยังเป็นพลังที่ช่วยให้ชีวิตเราสดใส และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี การปล่อยวางความโกรธ การให้อภัย การมีใจเมตตาต่อผู้อื่นและต่อตนเอง เปรียบเสมือนการชำระหนี้ใจที่หนักอึ้งให้เบาและคลายลง ในวันนี้เราจะพาทุกท่านเรียนรู้วิธีปลดหนี้ทั้งใจและชีวิต ด้วยพลังแห่งเมตตาและกรุณา เข้าใจความหมายของการให้อภัยและความรักต่อผู้อื่น และค้นพบว่าทุกครั้งที่เราปล่อยวางและมีใจเมตตา ชีวิตก็เริ่มมีความสงบ ความสุข และความอิสระทางใจเกิดขึ้นจริง
ในชีวิตประจำวันของเรามักเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความผิดหวัง และความไม่เข้าใจ ทั้งจากเพื่อนร่วมงาน ครอบครัว หรือแม้แต่คนใกล้ชิด หลายครั้งที่เราต้องเผชิญกับคำพูด หรือการกระทำที่ทำให้ใจเจ็บปวด ความโกรธ ความอิจฉา และความเกลียดชังเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เราลืมคุณค่าของความเมตตาและความกรุณา เมื่อใจเต็มไปด้วยความเครียดและความโกรธ การมองเห็นผู้อื่นอย่างเป็นมิตร ย่อมเป็นเรื่องยาก เรามักโฟกัสไปที่ความผิดของผู้อื่น จดจำความเจ็บปวด และยึดติดกับความทุกข์เก่า ทำให้หัวใจหนักอึ้ง เหมือนแบกหนี้ใจที่ไม่มีวันชำระได้ สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างตึงเครียด แต่ยังทำให้สุขภาพใจของเราอ่อนแอลงอย่างช้าๆ ยิ่งในเรื่องการเงินหรือความรับผิดชอบต่อครอบครัว เมื่อใจเต็มไปด้วยความโกรธและความอิจฉา การตัดสินใจมักขาดสติ และปัญหายิ่งซับซ้อนขึ้น การตอบสนองด้วยความโกรธ หรือความไม่พอใจ เพียงชั่วคราว จะยิ่งเพิ่มหนี้ใจ และทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนตัวเราขาดความเข้าใจ นอกจากนี้การไม่ให้อภัยตัวเองก็เป็นอุปสรรคสำคัญ หลายคนติดอยู่กับความผิดพลาดที่ผ่านมา ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ และมองไม่เห็นหนทางปลดหนี้ใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราหลงทางในชีวิต และยึดติดกับความทุกข์เก่าทำให้ไม่สามารถรับรู้ถึงความสงบหรือความสุขจากการฝึกใจเมตตาและกรุณาได้ ทุกปัญหาและอุปสรรคเหล่านี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญ เพราะทำให้เราตระหนักว่า ความเมตตาและกรุณาไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่เกิดจากการฝึกฝนและความตั้งใจ การเรียนรู้ที่จะให้อภัย การปล่อยวางความโกรธ และการมองผู้อื่นด้วยความเมตตา เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนและทบทวนอยู่ทุกวัน เมื่อเข้าใจว่าปัญหาและทุกข์เหล่านี้คือส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มมองเห็นว่าความเมตตาและกรุณาเป็นเครื่องมือที่จะช่วยคลายความทุกข์และปลดหนี้ใจทำให้หัวใจเบาขึ้น และพร้อมรับพลังบวกในชีวิต การเผชิญกับอุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ล้มเหลว แต่คือโอกาสที่จะฝึกใจให้เข้มแข็ง และสร้างความสุขจากภายในได้จริง
เมื่อเราเผชิญกับอุปสรรคและความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความโกรธ ความอิจฉา หรือความเกลียดชัง เราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า แท้จริงแล้วเราต้องแบกความทุกข์เหล่านี้ไปอีกนานเท่าไหร่ เมื่อใดที่ใจเราจะสงบ และชีวิตจะมีความสุขได้อย่างแท้จริง การค้นพบครั้งสำคัญ เกิดขึ้นเมื่อเราเริ่มสังเกตใจของตัวเองอย่างตั้งใจ เราจะเห็นชัดเจนว่าทุกครั้งที่ใจเต็มไปด้วยความโกรธ หรือความทุกข์ ความคิดและการกระทำของเราจะถูกครอบงำ การตัดสินใจจะคลาดเคลื่อน ความสัมพันธ์กับผู้อื่นจึงเต็มไปด้วยความตึงเครียด ในขณะเดียวกัน เมื่อเราลองฝึกมองผู้อื่นด้วยความเมตตา และกรุณาแม้เพียงเล็กน้อย เช่น การให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเรา หรือการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เราจะเริ่มรู้สึกถึงความเบาในใจ ความโกรธลดลง ความเครียดและความวิตกกังวลค่อยๆ คลายตัว การเรียนรู้ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ การเข้าใจว่า ความเมตตาและกรุณาไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้หรืออ่อนแอ แต่คือพลังภายในที่ทำให้เรามีความสงบและเข้มแข็งอย่างแท้จริง เมื่อใจเราเปิดรับความเมตตา ความเข้าใจ และความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น เราจะเริ่มมองเห็นชีวิตในมุมที่กว้างขึ้น เข้าใจผู้อื่นและตัวเองมากขึ้น ในกระบวนการค้นพบนี้ เรายังเรียนรู้ว่า การฝึกใจเมตตาและกรุณา ต้องอาศัยความสม่ำเสมอและความตั้งใจ การสังเกตความคิด การให้อภัยตัวเอง และการฝึกปรับทัศนคติต่อผู้อื่น ล้วนเป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจว่า ใจที่เมตตาและกรุณา คือหัวใจของความสุขที่แท้จริง ทุกครั้งที่เราฝึกมองโลกด้วยความเมตตา เราจะค้นพบว่าความทุกข์เก่าๆค่อยๆ จางหายไป และหัวใจของเราพร้อมรับพลังบวกทำให้ชีวิตมีความสงบ และเต็มไปด้วยความสุข แม้ในยามที่เผชิญกับอุปสรรค หรือความท้าทาย เราก็จะมีเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราเดินหน้าต่อไป ด้วยความเข้มแข็งและสงบในใจ
เมื่อเราได้เรียนรู้และค้นพบความสำคัญของความเมตตาและกรุณา ขั้นตอนถัดมาคือการลงมือปฏิบัติและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การฝึกใจให้มีเมตตาและกรุณาไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่การคิดหรือเข้าใจ แต่ต้องเกิดจากการกระทำและการใช้ชีวิตจริง การเริ่มต้นสามารถทำได้จากสิ่งเล็กๆ ใกล้ตัว เช่น การให้ความช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่คนแปลกหน้า การให้คำพูดดีๆ การสนับสนุนความคิด หรือการกระทำที่ดีของผู้อื่น แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่ก็เป็นการฝึกใจเมตตาและกรุณาอย่างแท้จริง อีกแนวทางหนึ่ง คือการให้อภัยผู้ที่เคยทำร้าย หรือทำให้เราผิดหวัง การให้อภัยไม่ใช่การลืม หรือยอมรับความผิดของผู้อื่น แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเราเองจากความโกรธ ความเกลียดชัง และความทุกข์ที่สะสมอยู่ การให้อภัยทำให้ใจของเราเบาขึ้น และพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่อย่างเต็มใจและสงบ การฝึกสติและสมาธิร่วมกับการเจริญเมตตา คืออีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างใจให้เข้มแข็งและสงบในทุกสถานการณ์ เช่น การนั่งสมาธิสั้นๆ ทุกวัน โดยเน้นการสวดภาวนา หรือการส่งความปรารถนาดีไปยังตนเองและผู้อื่น ทำให้ความเมตตาและกรุณาเกิดขึ้นในใจอย่างเป็นธรรมชาติ การปฏิบัติยังสามารถขยายไปสู่การช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาส การทำบุญ การสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคม หรือแม้แต่การทำงานด้วยความตั้งใจและความเอาใจใส่ การกระทำเหล่านี้ไม่เพียงสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงจิตใจที่เต็มไปด้วยเมตตาและกรุณาของเราเอง การลงมือปฏิบัติด้วยใจเมตตาและกรุณาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราเรียนรู้ว่า พลังของการให้และการให้อภัยมีผลต่อชีวิตจริงอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกครั้งที่เราฝึกฝนใจให้เมตตา ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไป ความเครียดลดลง ความสัมพันธ์กับผู้อื่นดีขึ้น และหัวใจของเราพร้อมรับความสุขจากภายในอย่างแท้จริง สิ่งสำคัญคือการฝึกใจเมตตาและกรุณาให้กลายเป็นนิสัย ไม่ใช่เพียงความตั้งใจชั่วคราว การสังเกตความคิดของตัวเอง การปรับทัศนคติ และการทำสิ่งดีต่อผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ คือกุญแจที่จะทำให้ความเมตตาและกรุณาเป็นพลังชีวิตที่แท้จริง และช่วยให้ชีวิตของเราสงบและมีความสุขอย่างยั่งยืน
เมื่อเราได้ลงมือปฏิบัติใจด้วยความเมตตาและกรุณาอย่างสม่ำเสมอ เราจะเริ่มสังเกตการเปลี่ยนแปลง ทั้งภายในและภายนอกอย่างชัดเจน ความโกรธและความอิจฉาที่เคยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในใจ จะค่อยๆ ลดลง ความคิดและการตัดสินใจจะเริ่มเกิดจากความสงบและเหตุผล ไม่ใช่ความโกรธหรือความทุกข์ ในด้านความสัมพันธ์กับผู้อื่น เราจะพบว่าคนรอบตัวตอบสนองด้วยความอบอุ่น และเข้าใจมากขึ้น การให้อภัยและการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ทั้งกับเพื่อน ครอบครัว และผู้ร่วมงาน ความตึงเครียดระหว่างกันค่อยๆ คลายตัว และเกิดความไว้วางใจที่แน่นแฟ้นมากขึ้น หัวใจของเราจะเปิดกว้าง และยืดหยุ่นต่อทุกสถานการณ์ การเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทาย ไม่ทำให้เราหมดกำลังใจหรือสับสนอีกต่อไป แต่เราจะมีสติและความสงบที่จะจัดการสถานการณ์ด้วยใจที่มั่นคง และเต็มไปด้วยพลังบวก ความสุขภายในใจเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เราจะไม่ต้องรอให้สิ่งภายนอกมาสร้างความสุขให้เรา แต่ใจที่เต็มไปด้วยเมตตาและกรุณา จะเป็นแหล่งกำเนิดความสุขที่แท้จริง สิ่งนี้ยังส่งผลต่อร่างกายให้มีความผ่อนคลาย ลดความเครียด และความวิตกกังวล ทำให้สุขภาพจิตและร่างกายดีขึ้น นอกจากนี้ ความเมตตาและกรุณายังสร้างพลังชีวิตให้เราเข้มแข็ง ต่ออุปสรรคและความทุกข์ในอนาคต การทำดีต่อผู้อื่นและให้อภัยตัวเองทำให้เรารู้สึกอิสระ ไม่ถูกพันธนาการด้วยความโกรธหรือความทุกข์เก่า และพร้อมรับพลังบวกเข้ามาในชีวิต ทุกครั้งที่เราฝึกใจเมตตาและกรุณา เราจะค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เพียงเรื่องของชีวิตภายนอก แต่คือการเปลี่ยนแปลงภายในใจของเราเอง หัวใจที่สงบและเต็มไปด้วยความเมตตา เป็นรากฐานของความสุขและชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังอย่างแท้จริง
จากการเรียนรู้ธรรมะ เรื่องเมตตาและกรุณา เปลี่ยนใจ เปลี่ยนชีวิต เราจะเห็นชัดว่า ความเมตตาและกรุณา ไม่ใช่เพียงการทำดีต่อผู้อื่น แต่เป็นพลังที่เปลี่ยนใจของเราเอง ทุกครั้งที่เราปล่อยวางความโกรธ ให้อภัยผู้ที่เคยทำร้าย หรือช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยความสงบ ความสุข และความเข้มแข็งทางใจ ข้อคิดสำคัญคือ ความสุขและพลังชีวิตแท้จริง เริ่มจากใจของเราเอง การฝึกเมตตาและกรุณาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ใจเราเปิดกว้าง มองโลกอย่างเข้าใจ และรับมือกับความท้าทายได้อย่างมั่นคง ขอให้ทุกท่านที่รับชมและฟังคลิปนี้ ได้พบกับความสงบในใจ ความสุขที่แท้จริง และแรงบันดาลใจที่จะทำดีต่อผู้อื่น และต่อตัวเอง ขอให้ทุกวันของท่านเต็มไปด้วยความพลังบวก ความสำเร็จ และโชคดีในทุกเรื่องที่ทำ หากคลิปนี้สร้างแรงบันดาลใจให้ท่าน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้เพื่อนๆ และคนที่ท่านรักได้รับพลังบวกเช่นกัน และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ ที่ช่วยเติมเต็มชีวิตของทุกท่านให้สงบและมีความสุขอย่างแท้จริง